ครับสวัสดีพี่น้องกะละแมนป่องปลายอีกคือเก่านะครับผม กับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ คือเก่าคือเดิมครับพี่น้องผม พาพี่น้องมาเบิ่งแมคโครอีกคือเก่านั่นแหละนะครับบ่ได้ไปไสดอก ติดตามชมกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับเจ้าซารี SY 135C นะครับพี่น้อง กับทีมงานช.วัชรินทร์ครับ กับงานขุดลูกรังครับ เป็นงานขุดลูกรังนะครับ ลูกรัง เอาไปทำถนนสี่เลนนะครับนี่ เป็นการขยายช่องทางการจราจรนะครับ กว้างอีก หนึ่งระดับนะครับ กับทีมงานคุณภาพครับผม ทีมงานเก่าทีมงานเดินครับ ทีมงานช.วัชรินทร์นะครับ อ้าวตักใส่10 ล้อครับพี่น้องโอ้ยบ่ธรรมดานะครับ แมคโครจะเป็นผสมนะครับผสม10 ล้อครับ10 ล้อขั้นบักใหญ่นะครับพี่น้อง โอ้ยไม่อย่างน้อยนี่ก็ได้อย่าลดกูซะเนาะ ตักใส่เจ้าฟูโซ่240ครับ ลูกลังนะครับลูกลังเปียกๆครับ ลูกลังจืนๆน้ำได้หลายครับ หน้างานของห้องมือนี้โยบันนาทวรครับผมหมองเก่าคือเก่านั่นละ บันนาทวรนะครับอำเภอปทุมราชวงศาครับผมจังหวัดอำนาจเจริญหมองเก่าหมองเดิมครับ กับทีมงาน10 ล้อวัยรุ่นนะฮะวัยรุ่นบอลิน คันนี้เป็น 6M 60 270 แรงนะครับ แรงกว่าเพื่อนในทีมงานนะครับคันนี้ ครับโดยเชื่อเฟอร์ตาครับ คันนี้เนตตี้ครับผม คนเก่าคนเดิมนะครับ คันนี้อาจารย์เสียครับบังคับ control 135นะครับโอ้ทีมงานวัยรุ่นนะครับ ลูกลังหรือแม่ลังนี่ ตาย่านเถอะ ไปชมบ่อลูกลังใกล้ๆครับ มันแม่นลูกลังหรือขี้ตมเนาะเนาะ มาสร้างพากันเฮ็ดแถวบาดเดียว <laughs> โอ้ย ว่าบาปอ้าว มันหายากครับลูกลัง ค่อยๆมีค่อยๆเฮ็ดไปครับอ้าวน้ำแตกแล้ว กั้นไว้บางหันนี่ ใครดอกมันนี่ก็กั้นไว้น้ำอยู่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยลูกลังเนาะลูกลังจังไดนี่ก่อนใหญ่เถอะ ลูกลังเนี่ยแม่ลังเนี่ยครับผมสมกันไปนะครับ มันหายากครับลูกรังนะ เพราะดินแต่ละพื้นที่บ่คือกันครับบางหม่องก็หลายแห้งอีดีครับลูกรัง บางหม่องก็บ่มีเลยครับผมโอ้ยหายากแห้งแถวนี้ครับ สำหรับพื้นที่นี้หายากพอสมควรนะครับสำหรับลูกรังนะฮะ มีบ้างไม่มีบ้างครับ เว้ยลูกรังใช่ไหมนอนี่นอ ทีมงานนี้มี10 ล้อ3 คันนะครับอีกคันหนึ่งเพิ่งไปเทยังไม่กลับมาครับผม ยัง2 คันจ่าใส่ดินอยู่ครับพี่น้องได้ท้ากันนิดจังหน่อยครับ ว่าไมโคร ค่อนข้างสิบ่ถือว่าตัวใหญ่แห้งนะครับพี่น้องแต่ว่าหันตักแค่10 ล้อเด้ครับ มันก็เลยถาเนี่ยจังหน่อย บ่คือรถ200ตักนะครับพี่น้อง200ตักมันเต็มเร็วที่ล่ะนะครับ บ่ได้ถาโดนครับคันนี้ได้ถาโดนแน่นะครับพี่น้อง135เนาะตักใส่10 ล้อไหม อย่านั่งหัวยุ่งถึงบ่ โซเฟอร์ตานั่งหัวอยู่ถึงซ่าบ่หมอนี่
เจ้าดูว่า ไปรีวิวคนขับ
ฟูโซ่240ครับ ตัวแรงอีกหนึ่งคันนะครับ คนแห้งก็รถครับคันนี้ คนแห้งก็รถคันนี้ มาชมการออกตัวของเขาครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับพี่น้อง ว่าอย่าไปซีดเบ็ดกับตัวกูคักตัวกูเนี่ยมือได้ก็ได้ โอ้ไหวหรอกกูสู้นี่
ผู้อื่นก็ตัวบ่ได้
<laughs> อ้าวให้สัญญาณแล้วครับพี่น้องมาเบิ่งการออกตัวของผู้โซ่240ครับ หัวปลาดุกนะฮะ ไปแล้วครับผม หม้อใส่กูเด้อ ใส่หลายมาท่านใดครับพี่น้องผมทางนวมครับ ค่อยๆใส่หลายขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้องโอ้ยแดดก็ฮ้อนแล้วบัดไปถอยมาใส่ไหม นั่น โซ่เฟือมึงโซ่เฟือบ่ฟ้าบ่ฟังน้ำงานเลยโอ้ยบ่สมค่าแรงเลย ไปเร็วๆ ฟ้าวเนี่ย ฝนสิตกห้ามหัวครับว่าพายุสิเข้าอีก2 มือเนี่ย ครับฝั่งนี้ครับพี่น้องขุดแล้วครับ เหลือแต่งครับพี่น้องบาทนี้ละ เป็นงานที่น่ารำคาญครับผม <laughs> เดี๋ยวจะได้มาแต่งให้หน้าเพื่อนอีกครับแต่งให้หน้าเบิดให้ครับพี่น้องจนวานเขาได้พุ่นละ นะครับวานปีหน้าพุ่นละคือปีนี้คือสิบ่ทันครับ ลักษณะหน้างานก็จะ ลุงลังหน่อยนะครับนี่ ประมาณไร่2 ไร่ครับ2 ไร่น่าจะได้ครับ มาดู270แรงนะครับ ถอยใส่ลูกลังครับมื้อนี้ แดนลูกลังตลอดครับช่วงภายในเดือน2 เดือนมานี้ครับพี่น้อง เฮ้ยมีแต่ขี้ตม ลูกลังแนวใดช.วัชรินทร์ก่อสร้าง ทีมงานคุณภาพ ลูกลังก็ตามสภาพแล้วพี่น้องเอ้ยหน้าฝนนะครับเบิ่ง น้ำไหลสดๆครับ เปียกเป็นเปียกครับพี่น้องผม ขุดไปประมาณจัก เม็ดหนึ่งครับพี่น้องออกน้ำจนๆครับ น้ำไหลจากๆครับพี่น้องลูกลังเฮา ขอประทานอภัยในการรับชมนะครับอาจจะมีภาพสั่นๆบ้างนะครับผมขอประทานอภัยพี่น้องหลายๆเด้อนะครับ เพราะว่าบ่ มีไม้กันสั่นครับพี่น้อง งบบ่ฮอดครับงบบ่หลายครับผมโอ้ยเนาะ โอ้ยละกะไรลูกลังเฮาแหม ออกน้ำจนๆครับพี่น้องบาดเนี่ย มาคักมาแน่เถอะล่ะ เอ้ยน้ำจะได้มากระดอกกระเดียพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่แหละคืออุปสรรค นะครับการทำงานหน้าฝนนะครับพี่น้อง น้ำก็ไหลครับพูด เขาว่าพายุสิเขาอีก2 มือครับ มันก็แล้วเวียกหมดแล้วแนวนี้ โอ้ยดูล่างเฮามีแต่น้ำครับพี่น้อง กระสร้างเรียนคือเก่าครับ ซานี่ SY 135C ทีมงานช.วัชรินทร์นะครับ ผู้ใดที่ไล่เบิ่งคลิปเก่าๆผมนะครับพี่น้องคันนี้ใหม่แกะกล่องนะฮะนี่ ออกมาได้ที่เขา ปีครึ่งแล้วครับพี่น้อง ปีครึ่งนะครับสำหรับซานี่ 135C นะครับ ของทีมงานช.วัชรินทร์นะครับ เครื่อง Isuzu CHK1 นะครับปั๊มคาวาซากิ K7V นะครับพี่น้องปั๊มคาวาซากิ K7V ครับ ขุมพลังแห่งกำลังนะครับสำหรับปั๊มพี่น้อง เป็นปั๊มที่หาซื้อได้ง่ายครับสำหรับคาวาซากิ K7V นะครับมีทั่วไปเป็นปั๊มตลาดครับให้สัญญาณแล้วนะครับผม มีสู270แรง 6M60 ออกตัวนิ่มๆครับพี่น้องผมไปแล้วครับ ไปแล้วโชเฟอร์ต้า ได้ใช้บัตร ไปแล้วครับผมอ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้อง ลากันไปด้วยกับเจ้าฟูโซ่270แรงนะครับ กับทีมงานช.วัชรินทร์นะครับคลิปหน้าคลิปไหนพอกันไหมนะครับพี่น้องผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ